สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ที่เราจะรู้ได้ยังไง ถ้าเราใช้ in-game editor แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่า นักเตะคนนี้ เราจะยื่นไปเท่าไหร่สโมสรเขาถึงจะยอมรับราคานั้น แล้วก็ซื้อตัวมาได้แน่นอนนะครับผมง่ายๆครับผมมาที่ค้นหานักเตะตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะคุณต้องมี in-game editor ก่อนนะนี่ คุณต้องมีไอตัว in-game editor ก่อนนะ มันถึงจะใช้งานเมนูนี้ได้นะครับผม in-game editor คืออะไร ลองไป search ในช่องผมดู มันจะมีบรรยอธิบายไว้อยู่นะครับ มันเป็นตัว DLC ของ Football Manager นะครับผม คุณต้องไปซื้อประมาณ 200 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด มันก็จะติดตั้งเข้ามาในเกมเลย สามารถ edit สามารถนู่นนี่ได้ นั่นได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มันสามารถทำได้ วิธีที่เราจะดูนะครับผม ดูว่านักเตะไอตัวเนี้ย มันมีค่าฉีกสัน คือมันมีค่าที่ accept อะ คือเรายื่นไปสโมสรมัน accept แน่นอนอะเท่าไหร่ เรามาดูครับผม นี่นะวิธีนะครับ กดตรงภาพรวมตรงนี้ นะ เสร็จแล้วไปที่ความสามารถซ่อนเร้นตรงนี้นะครับ นี่ไปเราจะดูเพื่อจะดู CA PA ก่อนนะครับ อย่างแรก เสร็จแล้วก็คลิกขวาตรงแถบว่างๆตรงนี้ เสร็จแล้วก็ insert column แล้วก็ไปที่ hidden นะครับผม แล้วก็มาที่ราคาที่ตั้งไว้ครับล่างสุด นี่นะครับ นี่คือราคาที่ตั้งไว้ แล้วก็คือถ้าเรายื่นเท่านี้ยังไงเราก็ได้เขาครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เอาใครดี อันนี้300 ล้าน โอ้โห เอา PA สมมุติว่าเราอยากได้นักเตะที่มันอายุน้อย แล้วมันก็แบบว่า เขาเรียกไงอะอายุน้อยแล้วก็ค่า PA สูงนะครับผม อย่างตัวนี้ยื่นไปต้องยื่น66 63 ล้านถึงจะมาแน่นอน เราลองดูครับ มาจริงเปล่า ตอนนี้ราคาค่าตัวปัจจุบัน 5 ล้านนะครับ เราลองยื่นไป สมมุติไป 50เขาจะมาเปล่า40 40มาเปล่าไม่มา นี่นะครับเขาเสนอมาอีกทีเป็น 85 ล้าน เราลองเป็น 50 50 ผมก็ว่าไม่มาหรอก มันต้อง 63 ล้านเท่านั้น ปุ๊บ ไม่มา แต่ถ้าเราปรับเป็น 63 ล้าน มันจบครับ 63 ล้าน เลื่อนก่อนตึ๊ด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  อ้าว 13 มาพิมพ์ใหม่ก็ได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ครับ ปั๊บ เป็นไง เขียวเลย accept เลย เพราะว่าเราไอตัว in game editor เนี่ยมันสามารถดูได้ว่า นักเตะคนเนี้ยมันสโมสรมันจะ accept ที่ราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่แล้วก็ข้อดีก็คือสมมุติว่าเราไปหาตัวที่มันแบบ เพิ่งเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบราคามันจะถูกไง เดี๋ยวหาก่อนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันเนี้ยอย่างเงี้ยแค่16ล้านเองอะแต่ PA ตั้ง773อะก็คือซื้อมาปั้นได้ คือขายยังไงก็ได้คุ้มแน่นอนอะเดี๋ยวดูเนี่ย 16.25 นะครับเดี๋ยวลองดู 16.25 อ่ะเราพิมพ์ไปเลย 16.25 อันนี้ดูครับว่าได้ไหม เป็นไง <laughs> บอกแล้วเขาว่าได้แน่นอน คือคุณซื้อได้แน่นอนอ่ะ อันนี้26ล้านใช่ไหม เนี่ย26ล้านนะ ถ้าคุณยื่นไป25มันก็อาจจะไม่เอานะลองดู25เอาไหม25ล้านนะ เนี่ยมันก็ไม่เอา มันก็ยังไป26ล้าน เพราะว่าค่าตัวมันคือเท่าไหร่ครับ ค่าตัวที่มันตั้งไว้คือ26ล้านครับ เมื่อกี้มันก็ให้เราเกินนะ26.5ล้าน มันก็ยังตั้งเกินให้เรา ถ้าเรายื่นไม่ตรงเป๊ะกับความต้องการของมันเนี่ย เราจะอดแน่นอนครับผม เราจะไม่ได้ครับผม เราจะซื้อตัวเขาไม่ได้นะครับผม โอเคนะ นี่ก็คือ trick สำหรับคนที่ใช้ in-game editor นะครับ แล้วก็ ว่า เราจะทำยังไงถึงจะรู้ราคา ราคาขายของนักเตะคนนั้นนะครับผม ว่าเราจะทำยังไง แล้วก็วิธีง่ายๆอีกอันนึงก็คือเราอาจจะตั้งไปในนี้ก็ได้นะ สมมุติว่าเราอยากจะหาพวกเด็กเงี้ย หาพวกเด็กเงี้ย เราก็ตั้งอายุสัก นี่ถึง19เงี้ย15ถึง19อะไรเงี้ย แล้วเราก็ดูเลย นี่ไง ไล่ดูเลย CAPA นะ เราก็หาเลย อันนี้ นี่ครับ9ล้านเงี้ย ซื้อมาปั้น 9ล้านยังไงก็ขายได้ 30-40 ล้านเนี่ย ล้านเดียวเนี่ย ยังไงก็ขายได้ครับผม ซื้อมายังไงก็ขายได้ เชื่อดิ ทำกำไรได้แน่นอนเนี่ย3ล้านเงี้ยทำกำไรได้แน่นอน นะเนี่ย โอ้โห เนี่ย สร้างกำไร แต่อันนี้ก็คือ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ บางคนก็บอก เฮ้ย เห็นอย่างนี้มันจะสนุกหรืออะไร อันนี้มันแล้วแต่ความชอบนะครับคุณ เราไม่สามารถไปตัดสินใครได้นะครับ ว่าเราชอบแบบนี้คนอื่นต้องชอบแบบเรา อันนี้เขาทำมา ตัวเกมเขาทำมาขายแยกเพื่ออะไร ก็ใครชอบก็ซื้อครับผม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะบางทีเราเล่นแบบพื้นฐานเนี่ย เราเล่นจนทะลุปุโป่งหมดละ เราก็เซ็งๆนะ เราอยากหาความท้าทายใหม่ๆ เราก็อาจจะอยากจะเล่นอะไรแปลกๆ อยากเล่นอะไรที่มันเป็น <coughs> อยู่ในจินตนาการของเรา <coughs> ขอไปครับผม อยู่ในจินตนาการของเราเราอยากจะทำให้มันเป็นความจริงอะไรเงี้ย มันก็เล่นได้ครับแบบนี้ โอเค เห็นว่าคลิปนี้มี ประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า part หน้า สวัสดีครับ